เอามาคุณตำรวจครับทำไมผมกินแล้วมันไม่ขึ้นครับ
หน้ามึงแก่อะ
ขึ้นมามันจะถามว่าจะหนีไหมอะ
ไม่หนีครับ
ลาพ่อมึงอ่ะ
โอ้7 วิพ่อมึงประเทศนี้
เพื่อนเล่นเหรอ
<laughs>
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ กูถาม
ตำรวจไอ้ไหนอะตำรวจ
ไม่รู้อะตำรวจโง่ตำรวจทำไมวะ อันนี้ไม่พูใช่ป่ะน้อง อะไรนะอันนี้อาวุธอะไร
ไม้แบตไม้แบต ไม้เบสบอล
อ๋อไม่เป็นไร มันบวก5ไม่ได้ยังไงกูงง
ไม่รู้ตรงนี้ไม่เอาเข้าประเทศนะ
ก็เข้านี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่เข้าลองไปดูกระเป๋าเลย
เนี่ย เออว่ะไม่เข้า อะไรภาษาโอเค
หลุดละไอ้
นี่คืออะไรวะ มาครับน้องๆนั่งเดี๋ยว
เลย
ไอ้เหี้ยอ้วน
นี่นะครับ ลงแม่มาดิลงแม่มาดิ กระจอกกระจอกกระจอก ตำรวจกาก
<laughs>
ฮัลโหลแถวนี้มีคนอ้วนปะ
เฮ้ยลองให้มันยิงยางนี้ลองให้มันยิงยางนี้แล้วค่อยซ่อมมา
มึงอ้วนอยู่แล้วไอ้เหี้ย นั่งอ้วนหน้าคอมปะมึงอ่ะ
โอ้ตำรวจชนทำไมอะตำรวจ
โอ้ย
เฮ้ยเอาเออหลุดไอ้เหี้ยหลุดเอาไอ้เหี้ย
ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยไปจอดดูมันทำอะไรกับตำรวจเลย เออบัมมัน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 ดิ เออถ้าไม่ฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ย ตำรวจอะ
ได้ละเอ้ยนี่มาอีกครั้งแล้วนะ
ขอตึงๆตำรวจขอตึงๆดิ
โอ้ใครเหยียบตีนหมาวะ
ขอตึงๆดิเฮ้ยขอตึงๆ
โอ้ยโดนโดน
ขอตึงๆครับขอตึงๆครับ ขอตึงๆครับคุณตำรวจ ตำรวจกามากเลยนะครับประเทศนี้ครับ ขอตึงๆครับคุณตำรวจ <laughs> ขอตึงๆครับคุณตำรวจ โอ้กากไอ้เนี่ย
เอาแล้วกัน ถ้ากูมีปืนกูยิงแม่งตกรถแล้วไหนอะ
เออมีปืนไหมมันกูเดาไม่รู้ไอ้เกียดว่ะ ตำรวจขอตึงๆครับขอตึงๆ
เดี๋ยว
โอ้กาก
ไอ้อ้วน
ตรงนี้ตรงนี้เอาแม่งดิเอาแม่งไหม
ไปเลย
ตำรวจกาก
ถ้าโดนยิงปุ๊บว้าหนีเลยนะ
ตำรวจกาก
รับยาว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 
ไอ้ยอมแม่งดิ เอามันดิ
ตายหนึ่ง
ตายกระจอก เว้ย คุยอะไรอ่ะ
สวยสวย
กระจอก
กดปนเลยวะ ปนปนปน
ปล้นได้ปะ
ปนไม่ได้วะเฮีย
ตำรวจครบนะปล้นได้ฆ่าได้ด้วย
ปล้นไม่ได้ไหว
กดปล้นตัวอะไรวะ
ฮัลโหลอ้วน
อ๋อไม่ได้อะไม่เป็นไร
อีอ้วน
เอารถตำรวจไปรถตำรวจขโมยรถตำรวจ
อีอ้วน
อ๋อรถตำรวจหลุดนะเงี้ย
รถหลุดนะอันนี้รถหลุดนะรถหลุดนะ
รถหลุดนะ
โอ้อ้วนคุยด้วยดีหน่อยอีอ้วน
<laughs>
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เอาดิ
คุยด้วยดีๆนะ
ปล้น
เดี๋ยวตำรวจอยู่นะเฮ้ยมาแล้วตำรวจมาแล้วรางรถไฟ
ไม่ได้ขอโทษไม่ได้ ต้องมาเป็นเมียกูก่อนอ่ะ
มาลงลงลงมา
มึงจะให้อภัย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วพี่
ลงมาลงมา เอาไม่นี่ไม่นี่
ฮะ มึงจะมาเป็นดีๆไหม
กู3-4 คันเลยเฮีย เอาไม่ดิ
กูให้พูดอีกที
กูเปิดก๊อตด้วย
กูให้พูดอีกทีนึง
โดนครับ
ให้พูดเนี่ยให้พูดเนี่ยจะเป็นไหม
โคตรกากเลยเร็ว
มันไม่ลงรถมันเอ้ยมันไม่ลงรถยิงไม่ได้ฮะ
ไม่ต้องเป็นก็ได้ปะไปบ้านปูกูปะ
ตอนอเขาแทงตอนอครับเขาแทงตอนอครับ
ปะ
เดี๋ยวครับลงรถเนี่ยครับ เปิดเคอร์ฟิวครับเนี่ยเป็นไหมเนี่ย
กู
ไม่ใช่โลเฮนะ
จะผ่านสายแลนไปเร็ว
ขึ้นรถหนีก่อนไหมเหี้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาฆ่าไป
วันนี้ไปสายแลนไหมโอ้
เฮ้ยมาอีกคันแล้วมาอีกคันแล้ว
ไอ้โยหนีหนีขึ้นรถมาขึ้นรถมาไอ้โย
โหไม่เอา ไม่เอา
ขึ้นขึ้นขึ้น
ปากมึงนี่มันตอแหลจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เดียวไอ้เดียว
ขึ้นได้แปดขึ้นได้แปด
เดียว
ขึ้นได้แปด
เข้าไปเข้าไปกัน ไอ้มันเอาลูกเรา
เอาลูกศรยิง
ไอ้
ขึ้นขึ้น
ไอ้
ฮัลโหลไอ้อ้วน
ขึ้น
ไอ้เดียว
ทำอะไรน่ะไอ้เหี้ยอ้วน
ขึ้นขึ้น
ไอ้เหี้ยเรา
ขึ้น
ไอ้เดียวกูตายกูตาย
ขึ้นดีขึ้นดี
ไอ้เหี้ยเรากูกัน ไอ้
ตำรวจไม่ก่อยเปิดเคอร์ฟิวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ก่อยเปิดเคอร์ฟิวไม่ไป
เป็นร้อยคนเลยมึงโอ้โหมึงดูกี่คนดิโอ้หมอไอ้เหี้ยอะไรเต็มเลยมึง
มึงอุ้มใครอ่ะไอ้ริวมึงอุ้มใครอ่ะ
ผมชอบอะ แม่
ไอ้ริวมึงอุ้มใครอ่ะทำไมตำรวจเต็มเลยวะ
กูไม่รู้
ตีตำรวจดีอ่ะ
กู ไอ้ยังไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี ไปฆ่าหมอด้วยฆ่าตำรวจด้วยเร็วดิกักศพตำรวจอะ
อุ้ยนี่เจอตำรวจแล้ว
เอาแม่งเลยแม่งเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไปดรอปไปเก็บไอ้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 ดรอป
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ กูเสกอาวุธมาเอาไอ้เหี้ยแมว เอาเร็ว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 
โอ้เต็มเลยพี่
โอ้โห
ไม่อยากชนครับฮัลโหล อย่าชนครับเดี๋ยวผมซ่อม
กูดูจอใครว่าไม่แหลกจังวะ
เหี้ย ได้คลิปหรือเปล่าเร็วน้อง คลิปนี้ลงวันไหนดีวะ
วันนี้เลย
มันศุกร์ดีวะ
FC ตัวน้อยเขารอดู
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อ๋อเฮ้ยกูไม่ขึ้นหนีอ่ะ
ไอ้อ้วนต่อยกูปะ
ตำรวจไล่ฆ่าผมพวกผมเต็มเลยแล้วเนี่ย
ต่อยกู
คือชิวครับ
มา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 ใช่มาต่อยกูมา
รับปะ
มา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 
อุ้ย โอ้ยชนไหมอ่ะ
โอ้ยชนไหมอ่ะ
เออชนใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
โดนไล่ทั้งสอนอย
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
กระจอกมากนะครับ
มาเดี๋ยวพาไปหลุดร้อยเลย
เจ้า
เฮ้ยไม่ต้องหลุดเอาแม่งเดียวต่อเดียวต่อเดียวต่อดีเล่นต่อเดียวตำรวจต่อเดียวตำรวจ
เดี๋ยวพาไปเหินร้อย เอ้ยบินไม่เหินเราไปเหินร้อยใช่ไหม แล้วเราก็
อ่า
ถ้ามันขึ้นมาคนหนึ่งเราก็เอาแม่งเลย
ได้
แต่ถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยวลงไปหามันนะ
รอไหมรอไหมรอไหม
เอาดิเฮีย
พี่เป็นคนต่อยอากาศป่ะขอต่อยคนอากาศหน่อย อะไรนะพี่
<laughs> แล้วหลอกจัดเนี่ย
ขอคนอากาศอะในนี้มีใครกากป่ะขอหน่อย
อะไรปึ๊บ อุ้ยเอาไอ้เหี้ยน้องไอ้น้องไอ้เลียว
อุ้ย ชิบหายเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราดักข้าวได้เพื่อน
ไม่มึงออกมาดีกว่าป่ะมึงออก
เอออ๋อออก
เราดักข้าวมัน
มามึงออกมา
แล้วออกแล้ว
เอาได้เอาได้แต่ไต่
เออลงรถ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 
ระวังมันเอาลูกซองยิงนะอุ้ยเดี๋ยวนะเราเปิดก๊อตเราเปิดก๊อต
กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะเทลิปเปอร์ว่ะไอ้เหี้ยเทลิปเปอร์ไอ้เลียว ไอ้เลียว
เดลิเปอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โอ้โห มาดิมาดิมาดิเหี้ยมาดิ เอาเดียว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 เอาเดียวเดียวเอาเดียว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 
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วเห็นปะ
ไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันมีลูกซองมีลูกซองมาลองมันยิงมันยิงได้มันยิงได้ ทำมันขึ้นเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
เรา มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมันลงมันลงวะมันลงมันลงมันลง มันลงมันลงเดี๋ยวริปเปอร์ลง
มากูหลบได้กูหลบได้ไอ้โยไอ้โยไอ้โยเอ็งคงฝั่งนั้นไอ้โยโอ้โห
มันยิงผมไม่ล้มมันยิงผมไม่ล้ม
โอ้ยมึงกี่คนไอ้โยมึงดู
มันยิงผมไม่ล้มเฮียเมื่อกี้
ไอ้โยด้านหลังเราด้านหลังเรามันอยู่บนไฮเวย์อยู่บนไฮเวย์ ไอ้โย
เดี๋ยวมันจะแจ้งอะไรอ่ะ เอามันกดล็อกกุญแจมือผม ผมบินหนีแล้ว <laughs> พี่บินหนีพี่
ฮัลโหลพี่มึงก็ต่อยตึงหาพ่อมึงอ่ะ มึงต่อยอากากดิมึงต่อยอากากดิ
ไอ้โย
<laughs> ผมโดนล็อกกุญแจมือเฮีย ไอ้เฮียแล้วกูจะเอาออกไงไหนเฮีย
เฮ้ยฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายดิเอาออกไงอ่ะ
ออกละ ไม่แต่ประเทศนี้มันชุบไม่ได้นะผมบอกก่อน
เอาออกไงอ่ะ
หาวิธีนะ
เคลียร์เนี่ย ไม่ใช่ อ่ะ
ไอ้เฮียกูรั่วเลย
ทำไงอ่ะอ๋อบัตรลิกินไง
เออว่ะ
กดอะไรตัวอะไรเปิดตัวกดตัวอะไรเปิดกระเป๋า
เปิดกระเป๋าได้ โอ้โหเปิดกระเป๋าไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย กูฆ่าตัวเองตายก็ได้มา
กดเปลี่ยน skin กันได้วะ
ได้เหรอไอ้แอดมินบินอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้เอเห็นละแอดมิน
โอ้โห
บินละบินละกูบินหนีกูบินหนี
มึงต่อยกากอย่างวะ
กูบินหนีกูบินหนี
กูบินหนีอ่ะ
มันบิน มันบินมากูบินกลับไอ้สัตว์
มึงเอาโหดดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้เร็วแล้วพี่จะทำไงเนี่ย
มึงเอาโหดแบบตึงที่สุดเลยขอตึงที่สุดเลยนะ
พี่โดนปะ
ไม่โดนแต่คือจะเอาออกจากตัวยังไงอะ ไอ้นี่ไอ้มินป้าอยู่ด้านบนเนี่ยมันดูอยู่ปะใช่ปะ
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ
เออผมบินหนีละ
ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
มัดหลุมเอ้ยมันบินไปแล้วมันบินไปแล้ว พี่สาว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 
มันบินตามกูมาแน่เลยกูว่า
พี่ครับพี่ผมตกแมปว่ะพี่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 ครับ พี่อยู่ไหมอ่ะ โอ้ยกะหรี่นี่สัตว์นี่ อะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันจะล็อกมืออ่ะพ่อมึงอ่ะโคตรไม่โล
กูไม่ไหวแล้วกูจะไปถล่มสอนอแล้ว
ไม่คือมันไม่ roleplay เลยอ่ะมันไม่โอเคอ่ะไอ้เหี้ย คือเดี๋ยว
เออพี่ล็อกแจมือเลยมันใช่หรอ
คือ พี่เจออย่างงี้พี่ไม่ไหวอ่ะเองเอาไอ้นี้ไม่ได้ที่มันยิงตายทั้งประเทศมาดิไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บีทีโดนเตะไอ้เหี้ย
เออช่างหีแตนมันเถอะ
ไม่มันโดนแบนไม่มันไม่ได้มันโดนแบนเลยของบีทีอ่ะเอานี่
มึงจะต่อยตึงหาพ่อมึงอ่ะ
หรอ
เอา เราเอารถถังไปยิงมันปะ ไม่ไหวละ
กลาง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 ไปกลางกลางก่อนไป
โอเคปะเอารถถังยิงมันเลยปะ
เออเอาดิ เออ คือกูไม่ไหวแล้วอ่ะไอ้สัตว์เองมาหาพี่ดิมาเสกสองคันนี้น้อง
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
พี่อยู่กะลัดกะลัดกะลัด
กระดาษกลางเหรอ
กะลัดกะลัดกลางเออมาด่วนๆเลยน้องๆเร็ว
เออนะแต่พวกมึงไม่ให้จะหาเส
พี่ขึ้นได้ไหมน่ะ
ๆเออเห็นอยู่เนี่ยอะไรเร็วคัดเร็วเฟกเหี้ยอะไรสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมัน เอาไอ้สัตว์โดนแบน เองไม่ได้ยิงก่อนเองไม่ได้ยิงก่อนน้อง
กูยังไม่โดนกู ไปก่อน
<laughs> เอาดิ ยิงได้ปะยิงได้ปะมันต้องลง
เอ๊ะ เอ้า
อ๋อยิงรถมันไม่เป็นอะไรต้องไปยิงคนไปสอนอไปยิงคนเร็วๆด่วนๆเลยก่อนโดนแบนไอเรียวน้องอันนี้เต็มพิกัดเลยไอเรียว ไอเรียว ไอเรียวไอ้เหี้ยใกล้ๆกว่านี้ดิตรงนั้นเลย
คุยมึงกากยังวะ
เออตรงนี้เลย กระจอกไอ้เหี้ย
ห้องตายอ่อยคุย
<laughs> ดูเสียงดิ
พ่อมึงไงเฮียลุยกะหรี่
เออพ่อมึงอ่ะไอ้สัส
ลุยกะหรี่โง่
มึงกากยังวะ
เออเออ
โอ้ยโอ้ยกูค้างกูค้างกูกดอันนี้กูค้างไง
สนุกทำไม เนี่ย
กูเอาง่ายนะเว้ยเอาง่ายกูชนะมึงเว้ยมึงไปหา2-2เดี๋ยวปะ
เอาหลุดเลยอะ โอ้เดี๋ยวคลิป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปซื้อของก่อนเชียร์
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
เออเคเอาจบคลิปเนี้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ตัดอะ